โอเค
อาบ่ได้ว่า
ตอนนี้เป็นวิธีการพับเสื้อสูทหรือเสื้อซาฟาร
อาบ่ได้ว่าหยัง อาว่าพัก อาว่าพากันแต่งงามแล้วบ่ว่าเขาบ่ว่าก็เอา
ี ที่เขาตัดเย็บแบบเสื้อสูทนะครับ
บ่ว่ามีผัวแล้ว
ถ้าตัดเย็บแบบเสื้อสูทจะเป็นลักษณะนี้
แต่งงามแล้วผัวเขาใกล้เขาบ่ได้หน้าเขาสิ
กีบ ตรงแขนเนี่ยจะออกด้านข้างนะครับ
แก้มสิลอกออก
ถ้าท่านเห็นแล้วซาฟารีที่เขาตัดแบบชาวบ้านเนี่ย กีบจะอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ กลางไหล่นะครับ อันนั้นตัดแบบชาวบ้าน แต่ถ้าตัดแบบชุดสูท กีบจะอยู่ด้านข้างนะครับ นี่คือซาฟารีที่ตัดได้มาตรฐานนะครับ ที่ข้าราชการหรือคนสำคัญเขาใส่กัน วิธีพับทำไงรู้ไหมครับ ท่าน พลิก ล้วงมือเข้าแขนด้านนี้เลยนะครับ ด้านในนะครับ ด้านในเสื้อ แล้วพลิกออกมาเลยนะครับ พลิกกลับออกมาอย่างนี้ แล้วก็มาสวมเข้าอย่างนี้นะครับ เสื้อด้านในจะออกมาด้านนอกครับ เราจัดให้แขนมันเข้ามาในตัวเสื้อเหมือนกัน แล้วท่านก็พับอย่างนี้ครับ อย่างนี้นะครับพับแล้วพับเสร็จแล้วจะเป็นเช่นนี้ เป็นเช่นนี้นะครับ แล้วก็วางลงเลยครับ เท่านี้ คือเป็นการพับเสื้อสูทเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จะไม่ยับนะครับ ถ้าเราพับแบบนี้ครับ
เอาขออีกทีครับขออีกที ทบทวนใหม่นะครับเริ่มต้นใหม่ครับ
ครับ เสื้อสูทนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ช้านะครับ
จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยด้านหลังนะครับ ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้นะครับ เราล้วงมือเข้าเลยสองข้างนะครับ เสร็จแล้วเราพับกลับขึ้นมาด้านหลังเลยครับ เอาด้านนี้นะครับ ล้วงกลับเข้ามาอย่างนี้นะครับ กลับเข้ามาแล้ว ด้านในจะกลับมาเป็นด้านนอกเช่นนี้นะครับ มีด้านในเสื้อนอกออกมาเป็นอย่างนี้หรือเสื้อชุดสูทซาฟารีสูทนะครับ เสร็จแล้วท่านก็แค่พับแค่นี้ นะครับ ก็จบแล้วครับ เสร็จแล้วแล้วเสื้อผ้าจะไม่ยับนะครับ เวลาออกเดินทางไม่มีไม้แขวนนะครับ